สำหรับในคลิปนี้ก็จะพูดถึงวิธีการส่งงานนะครับของนักเรียนนักศึกษานะครับนะหลังจากที่นักเรียนนักศึกษานะครับเข้ามาใน Google Classroom แล้วนะครับก็ให้เลือกไปที่ห้องเรียนนะครับที่เราต้องการส่งงานนะครับตรงในที่นี้ก็คลิกไปที่ห้องเรียนการวิชาการเขียนโปรแกรมแล้วกันนะครับนะเมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะครับมันจะอยู่ในหัวข้อ Stream นะครับ Stream นี่ก็คือข้อมูลต่างๆที่มีการปรับเปลี่ยนส่งกันมานะครับซึ่งเรา วิธีการดูงานง่ายที่สุดนะครับเราต้องไปเข้าไปที่หัวข้องานของชั้นเรียนจะดีกว่านะครับเพราะงั้นให้เราคลิกไปที่งานของชั้นเรียน นะฮะต่อจากนั้นนะครับก็จะปรากฏ นะหัวข้อต่างๆที่อาจารย์ให้เราศึกษานะครับแล้วก็มอบหมายงานนะครับสมมุติในที่นี้นะครับเราจะมาดูนะครับ ในการมอบหมายงานนะครับในการวิเคราะห์และเขียนโปรแกรมคำนวณพื้นที่ในลักษณะนี้นะครับ นะก็ให้คลิกนะครับให้เราคลิกที่ ตรงข้อความที่ว่าดูงานนะครับก็จะปรากฏรายละเอียดต่างๆนะครับก็เราก็อ่านนะครับว่า อาจารย์ให้เราทำอะไรบ้างนะครับ ต่อจากนั้นนะครับถ้าเราต้องการส่งงานนะครับเมื่อเราทำก็ไปทำงานนะครับเมื่อเราต้องการส่งงานนะครับ ก็คลิกไปที่ปุ่มนี้นะครับให้คลิกปุ่มบวกด้านขวานะครับตรงนี้นะครับจะเป็นงานที่เราจะเพิ่มเข้าไปนะครับแล้วก็เพิ่มงานเข้าไป งานที่เพิ่มนะครับอาจจะอยู่ใน Google Drive นะครับคืองานที่เราสร้างไว้ใน Google Drive หรืออัปโหลดไปไว้ใน Google Drive แล้วก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นลิงก์ของไฟล์งานนะครับรวมไปถึงไฟล์งานที่อยู่ใน Drive หรือใน Hard Disk ในเครื่องของเรานั่นเองนะครับเพราะงั้นในกรณีนี้ต้องเลือกเอาว่าจะส่งงานจากแหล่งข้อมูลส่วนไหนนะครับถ้าส่งมาต้องการนำข้อมูลจากแหล่งข้อมูล Google Drive เราก็เลือกที่รายการแรกถ้าเป็นข้อมูลที่เป็นลิงก์ก็เลือกรายการที่2นะฮะแต่ถ้าเป็นไฟล์นะครับที่อยู่ในเครื่องของเรานะครับก็ให้เลือกรายการที่3ส่วนด้านล่างนี้นะครับจะเป็นส่วนของการสร้างใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างงานด้วย Google Doc นะครับ Google Slide หรือ Google Sheet แม้กระทั่ง Google Drawing อันนี้ก็แล้วแต่หมายถึงว่าคลิกเข้าไปเพื่อสร้าง แต่ในที่นี้นะครับสมมุติว่าเราจะส่งงานที่มีการสร้างไว้ใน Google Drive แล้วนะครับเพราะงั้นเราก็คลิกไปที่ Google Drive พอคลิกไปที่ Google Drive แล้วครับนะครับก็จะเห็นข้อมูลของเรานะครับ ในที่นี้นะครับให้เลือกไปที่ Drive ของฉันนะครับ Drive ของฉันก็จะเป็นข้อมูลต่างๆที่อยู่ใน Drive เรานะฮะแล้วเราก็เข้าสู่ Flowchart ที่เราเก็บงานนะครับ โทษทีฮะสู่โฟลเดอร์นะครับที่เราเก็บงานในที่นี้สมมุติว่าเราเก็บในโฟลเดอร์ Flowchart นะครับก็ดับเบิลคลิกเข้าไป นะฮะต่อจากนั้นนะครับก็ให้เลือก Flowchart นะครับหรืองานที่จะส่งนั่นเองนะครับนะจะส่งอันไหนล่ะครับก็เลือกไปนะครับสมมุติเอาตรงนี้ก็แล้วกันนะเป็นตัวอย่างนะครับ นะ ก็จะมีโฟลนี้ก็คือแล้วแต่งานที่เราจะส่งนะครับนะฮะเราสร้าง flowchart เอาไว้นะครับนะสมมุติจะส่งตรงนี้แล้วกัน นะฮะ เมื่อส่งงานนะครับก็คลิกไปนะครับ พอคลิกไปนะครับมันก็จะมี รายการขึ้นมานะครับ ตรงนี้ว่าเราเลือกไว้1รายการนะครับนะ ก็ให้กดปุ่มที่ชื่อว่าแทรกนะครับนะข้อความตรงนี้ครับแทรกนะครับรอสักครู่นะครับ นะตอนนี้ก็จะมีการนำข้อมูลเข้ามานะตอนนี้แสดงว่าข้อมูลเข้ามาแล้วนะครับ จะปรากฏอยู่ส่วนนี้ นะตรงนี้เป็นข้อมูลจาก Google Drive ในกรณีที่เราต้องการนะครับนำข้อมูลจากเครื่องของเราขึ้นมานะครับ นะหรือเพิ่มเติมเข้าไปนะครับนะสมมติไฟล์งานของเรานั้น งานที่ส่งนั้นมีหลายงานนะครับนะอาจจะเป็นไฟล์งาน ที่อยู่ในเครื่องเราก็ให้คลิกที่ปุ่มบวก แต่ตอนนี้ เราต้องมาคลิกที่ไฟล์แนบตัวนี้สัญลักษณ์รูปไฟล์แนบนะครับ ยกตัวอย่างอาจจะเป็นไฟล์ตัวโปรแกรม หรืออะไรตามนี้นะครับ ต่อจากนั้นนะครับ เราต้องมาคลิกที่หัวข้อที่ชื่อว่าอัปโหลด นะฮะเพื่อนำงานของเรานะครับอัปโหลดขึ้นมา แล้วเราก็คลิกที่ปุ่ม browse ตัวนี้นะครับหรือเราจะลากไฟล์งานมาก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมขอกดปุ่ม browse นะครับ ต่อจากนั้นนะครับ ให้เราไปดูนะครับงานที่เราจะนำขึ้นมานะครับ ก็ต้องดูว่าเก็บข้อมูลไว้ที่ไหนก่อนนะครับ แล้วเข้าไปในโฟลเดอร์งานที่เราต้องการนะครับนะสมมุติว่าเราเข้าไปที่โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า TC Event ก็แล้วกันนะครับ ในกรณีนี้นะครับ ต่อจากนั้นนะครับ สมมุติเราจะเลือกไฟล์งานตัวนี้นะ ชื่อว่าอะไรดีอะ rectangle ก็ได้นะโอเคนะโอเค แล้วเรากดปุ่ม Open มันก็จะเป็นการอัปโหลดนะครับไฟล์งานเนี่ยขึ้นมานะครับ ตรงนี้อัปโหลดเสร็จแล้ว ความจริงตรงนี้เราก็พร้อมที่จะส่งได้แล้วนะครับ แต่ในกรณีที่เป็นงานกลุ่มนะครับ เราอาจจะมีการเพิ่มเติมความคิดเห็น นะเพื่อให้ครูนะครับ สามารถครูอาจารย์นะครับ สามารถตรวจงานได้ว่าเราทำงานร่วมกับใครนะครับ ในที่นี้ก็ให้ไปเพิ่มส่วนนี้แล้วกันนะครับ ต่อจากนั้นถ้าเรามีชื่อกลุ่มนะครับ ยกตัวอย่างเช่นกลุ่ม A1 A2 เนี่ย ก็ให้เราพิมพ์ชื่อกลุ่มไปนะครับ ตามด้วยชื่อผู้ร่วมงาน เช่น จะชื่ออะไรเดีย มาริสาอย่างเงี้ยก็ได้นะฮะ ธนบดีอย่างเงี้ยนะโอเคนะครับ แล้วก็กดปุ่มตัวนี้เป็นการส่งความคิดเห็นเพิ่มเข้าไปด้วย นะ ครับหลังจากที่เราส่งความคิดเห็นเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กดปุ่มเพื่อส่งงานนะครับ ตรงนี้นะครับนะเป็นการส่งงานไปให้ครูอาจารย์นะครับ ตามที่มอบหมายนะครับ ก็คลิกเข้าไป นะครับ เขาก็จะถามเราว่าเราจะส่งใช่ไหมนะครับ ก็กดไปที่คำว่าส่ง นะ เราสักครู่นะครับนะตรงนี้ก็จะเห็นว่ามันจะมีหัวข้อว่าส่งแล้วนะครับ เมื่อปรากฏตรงนี้ก็แสดงว่าเราได้ส่งงานเรียบร้อยแล้วนั่นแหละครับ คราวนี้เมื่อส่งงานเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะไม่สามารถเข้าไปแก้ไขไฟล์งานนั้นได้นะครับนะเพราะว่าตอนนี้งานมันต้องถูกมอบหมายไปให้ครูแล้วนะครับเห็นว่าตรงนี้มันจะกลายเป็นดูอย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถที่จะ ไปแก้ไขอะไรได้ เพราะงั้นก่อนที่จะส่งงานนะครับ ก็ตรวจสอบให้มั่นใจซะก่อนนะครับ ว่าเรียบร้อยดีแล้วนะครับ ถึงจะค่อยทำการส่ง หลังจากที่ส่งงานแล้วนะครับ ในมุมมองของครูอาจารย์นะครับ เรามาดูนะครับนี่เป็นมุมมองของครูอาจารย์นะครับ ครูอาจารย์ก็จะไปดูงานของชั้นเรียนนะครับนะตรงนี้นะครับก็คลิกเข้าไปนะเขาก็จะคลิกไปดูที่งานชิ้นเรียน เขาก็จะเห็นว่ามันมีคนส่งมาแล้ว1คนนะครับ จากที่มอบหมายไปนะครับ วิธีการตรวจนะครับ ก็คลิกเข้าไป เขาก็คลิกเข้าไป เขาก็จะเห็นไฟล์งานของเราเห็นไหมครับ ที่ส่งมา ซึ่งจะเห็นว่ามันมีว่าไฟล์แนบ2ไฟล์ สำหรับด้านซ้ายนะครับ ความคิดเห็นตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นด้วยว่าตอนนี้ ในกลุ่มนี้เขาก็จะรู้ว่าคนที่ส่งมาเนี่ยนะครับ จะเป็นกลุ่ม A2 นะครับ แล้วก็ ผู้ที่เป็นผู้ร่วมงานของกลุ่มนี้นะครับ นอกจาก เราแล้วนะครับ ก็คือมาริสาธนบดีนะครับ ซึ่งเขาก็จะให้คะแนนนะครับ ซึ่งวิธีการตรวจให้คะแนนแน่นอนครับ เขาก็จะคลิกเข้าไปนะครับ เพื่อดูว่า งานที่ทำนั้นเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็จะให้คะแนนมานะครับ สมมุติตรงนี้ให้คะแนน 9 นะครับนะอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็อาจจะส่งคืนนะครับ ส่งคืนเพื่อให้นักเรียนนักศึกษาได้ทราบว่าได้คะแนนเท่าไหร่นะครับ ก็จะกดปุ่มส่งคืนอย่างเงี้ยนะครับนะก็กดปุ่ม อย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นการส่งงานคืนให้นักศึกษา ซึ่งจริงๆแล้วในส่วนนี้เขาก็สามารถที่จะมีการอธิบายประกอบหรือว่าแก้ไขงานให้เราได้ด้วยนะครับ นะฮะ ในส่วนนี้นะครับเมื่อส่งไปแล้วนะครับนะเดี๋ยว refresh ดูครั้งหนึ่ง นะก็จะเห็นว่าตอนนี้มีการตรวจแล้วจะได้ให้คะแนนไปแล้ว1คนนะครับนะเลื่อนเข้าไปเนี่ยเราก็จะเห็นว่าผู้ที่ให้คะแนนแล้วจะอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ ซึ่งถ้าเป็นคะแนนกลุ่มนะครับเขาก็จะดูว่าครูก็จะดูว่า นักศึกษากลุ่มนี้มีใครบ้างนอกจากคนที่ส่งนะครับ ก็จะเห็นว่ามีชื่อมาริสาธนบดี ตรงนี้ เขาก็ต้องไปหานะครับ ว่านักศึกษาคนนี้อยู่ที่ไหนนะครับ แล้วก็ใส่คะแนนเข้าไปด้วยนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการให้คะแนนนะครับ ในส่วนที่ ของ Google Classroom นะครับนะ ลองกลับไปที่ในส่วนของ ผู้เรียนบ้างนะครับมาดูผู้เรียนบ้างนะครับ ผู้เรียนนะครับหลังจากที่ทำการส่งไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูนะครับจะเห็นว่า เขาจะได้คะแนนตรงนี้ออกมานะครับ แสดงว่าตอนนี้ ครูของเรานะครับ เมื่อกี้ส่งแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นการให้คะแนนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ นักเรียนนะครับหรือผู้เรียนก็จะรู้ได้ว่าตอนนี้ตัวเองได้คะแนนเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีนะครับการส่งงานนะครับ แล้วก็การ ตรวจงานนะครับใน Google Classroom ครับ